สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้กะมาถ่ายพี่น้องเบิ่งว่านะครับ ช่วงนี้นะครับ ราคามันเป็นช่วงขาลงนะครับพี่น้อง คำว่าขาลงนี่ก็คือหมายความว่านะครับ ช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่มัน 5 เดือน 6 เดือนนี่ทะลักออกหลายนะครับ ต้นเหตุสาเหตุเฮ็ดให้มันลงนะครับ ราคามันลงก็คือว่านะครับ เป็นมัน 5-6 เดือนนี่คือเฮาถอนหนีน้ำนะครับ ถอนหนีน้ำ ถ้าเฮาจ่งไว้นะครับ ราคาหรือว่าหัวมันเฮานี่นะครับ หัวมันเฮานี่ มันเน่านะครับ มันเน่า มันปล่อยไปกะบ่ได้อีหยังนะครับ กะทยอยเริ่มถอนออกนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้ราคามันเริ่มถอยนะครับ เริ่มถอยลงมานะครับ เริ่มลดลงมา เพราะว่านะครับ มันเฮานี่บ่ทันได้ขวบนะครับ แป้งบ่ทันได้หลายนะครับ เทิงมันเน่าบวกกับมันเน่าแน่นะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ราคามันปรับตัวลงนะครับ เป็นช่วงมันนี่เป็นช่วงขาลง ก็คือช่วงฝนนี่แหละนะครับ ช่วงฝนมันตกดูๆ นี่มันเฮ็ดให้มันเฮานี่เน่านะครับ เฮาก็ทะลักพากันถอนออกนะครับ บ่ถอนก็บ่ได้ขายครับพี่น้อง บ่ถอนก็ขายบ่ได้นะครับ ปล่อยไปก็เน่าเบิดนะครับ เฮาจำเป็นเฮาก็ต้องถอนนะครับ ช่วงนี้ก็เลยเฮ็ดให้เป็นมันอ่อนหลายนะครับ มันเปอร์เซ็นต์แป้งบ่ค่อยมีนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ทางโรงแป้งนะครับ เพิ่นถอยลงนะครับ ทางลานมันเพิ่นก็ถอยราคาลงนะครับ เฮ็ดให้ราคามันนี่เริ่มถอยลงนะครับ สำหรับผู้ที่มีมันเดือน 11 นะครับ ให้หยุดไว้ซะก่อน ถ้ามันบ่ทันได้เน่าแฮงนะครับ หรือว่าบ่ทันได้เน่านะครับ ให้หยุดไว้ซะก่อนนะครับ ช่วงนี้ อีกจักเดือนหนึ่งถึง 2 เดือนนะครับ ราคามันจะปรับขึ้นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นปรับลงใส่ราคามัน มันอ่อน มัน 5 เดือน 6 เดือนนะครับ เพิ่นปรับลงนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้ราคามันนี่เริ่มถอยลง เป็นขาลงของราคามันนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้นี่ เป็นมันเน่าหลาย มัน 5 เดือน 6 เดือนนะครับ บ่ทันได้ขวบปานใดนะครับ หัวมันยังบ่ทันได้เต็มที่นะครับ พี่น้องนะครับ ก็เลยมาแจ้งข่าวนะครับ เกี่ยวกับราคามันเริ่มถอยลง เริ่มถอยลงนี่คือสาเหตุคือผมเว้านั่นแหละครับ มันยังอ่อนอยู่นะครับ ก็เลยเขามาแจ้งข่าวไว้นะครับ มาเตือนพี่น้อง แต่ถ้าอยากรออีกจักหน่อยหนึ่งนะครับ ผู้ใดปลูกมันเดือน 11 นะครับ มันที่ยังบ่ทันมีปัญหาเรื่องการเน่านะครับ ในช่วงหน้าฝนนี่นะครับ ก็หยุดไว้ซะก่อนเด้อพี่น้อง อย่าฟ้าวถอนออกนะครับ จ่งไว้อีกจักเดือน 2 เดือน ราคาปรับโตขึ้นอีกแน่นอนนะครับ ช่วงปลายๆ นะครับ ช่วงปลายๆ ปีนะครับ ช่วงปลายๆ ปี 66 นี่นะครับ เพราะว่ามันจะปรับโตขึ้นอีกนะครับ สิปรับขึ้นอีกแน่นอนนะครับ มันที่มีแป้งนะครับ เพราะว่าความต้องการนี่ก็ยังต้องการสูงอยู่ แต่ว่านี่คือเป็นการตลาดของทางโรงงาน หรือว่าทางลานเพิ่นนะครับ เป็นหยังที่ช่วงนี้มันบ่ค่อยมีแป้งครับ มีแต่มันหัวน้อยนะครับ เพิ่นก็เลยปรับตัวลงแหน่จักหน่อยนะครับ ปรับตัวเป็นขาลงของ การรับซื้อมันนะครับ มันก็สิมีจังหวะนะครับ มีช่วงนะครับ สังเกตง่ายๆโลดนะครับ ทุกปีนะครับ ช่วงเฮาเกี่ยวข้าวกำลังย่างนี่นะครับ บ่มีฝนแล้วนี่ นี่คือช่วงหนึ่งที่เป็นราคามันปรับโตขึ้นสูงเด้พี่น้อง เฮ็ดให้เฮามาถอนมันแน่นะครับ เฮ็ดให้เฮาเริ่มเอาทยอยมันออกแน่นะครับ ช่วงปลายๆปี พฤศจิกาธันวานี่นะครับ ราคามันจะดีดโตนะครับ จะดีดโตสูงขึ้น แต่ว่าช่วงนี้ก็เลยเพิ่นก็ปรับตัวลงแน่ เพราะว่าเป็นมันที่เป็นมัน 5-6 เดือนนะครับ เป็นมันหนีน้ำนะครับ ภาษาบ้านเฮาก็คือเป็นมันหนีน้ำนะครับ มันอ่อนนะครับ บ่ถอนออกก็บ่ได้นะครับ เพราะว่าปล่อยไปก็เดือนหนึ่ง 2 เดือน ถ้าปล่อยไปก็เน่าเบิดนะครับ พี่น้อง ถ้าเพิ่นได้เริ่มเน่าแล้วนี่ครับ คือผมมาถ่ายพี่น้องเบิ่งนี่แหละครับ นี่คือเป็นมันที่กำลังเน่านะครับ พี่น้อง ใบเริ่มร่วงนะครับ ใบร่วงใบเหลืองนี่นะครับ เหลียวเบิ่งนี่ก็ฮู้แล้วนะครับ บ่ถอนออก บ่เก็บออกก็บ่ได้อิหยังนะครับ บางคนก็หลายนะครับ เฮาก็จำเป็น เฮาก็ต้องถอนออกไปขายนะครับ แต่ว่าก็ต้องยอมรับสภาพว่าละช่วงนี้ราคามันจะลงแน่ ลงแน่ก็บ่ได้ลงว่าจนราคาบ่มีเลยล่ะนะครับ แต่ว่ามันก็มีอยู่นะครับ ก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับ ในช่วงนี้ แต่ว่าปรับลงจักหน่อยนะครับ เพิ่นปรับลงนะครับ ก็พอรับได้อยู่นะครับ ครับ มื้อนี้นะครับ ก็เขามาแจ้งข่าวเนี่ยแหละครับ เขามาแจ้งข่าวว่าช่วงนี้เป็นช่วงราคามันปรับลง ขาลงของมันนะครับ ถ้าผู้ใดมีมันเดือน 11 ก็รออีกจักหน่อยนะครับ จั่งถอนเด้อพี่น้องนะครับ รออีกจักหน่อย จักเดือนหนึ่ง 2 เดือน ราคาสิปรับตัวขึ้นอีกนะครับ ราคามันสูงอยู่แล้วนะครับ ปีนี้นะฮะ ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ